สวัสดีครับผมต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการทำดีรวยได้นะครับพบกันทุกเช้าเสาร์อาทิตย์แบบนี้เวลา แปดโมงสิบห้า ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด ครับซึ่งวันพรุ่งนี้นะครับวันที่ สิบหก ตุลาคมครับจะเป็นวันสำคัญของผู้ที่รักการเสี่ยงโชคหรือว่าผู้ที่รักตัวเลขทุกคนนะครับเพราะนั่นคือวันหวยออกครับสำหรับใครที่ยังหาเลขเด็ดไม่ได้นะครับแล้วก็เป็นคนที่ชอบทานชาครับเช้านี้ครับจะพาไปทานปังเย็นขอหวยที่จังหวัดเชียงรายครับ ร้านปังชาร้านน้ำชาเชียงรายนะครับที่เปิดเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตั้งอยู่บนถนนพหลโยธินสายในเทศบาลนครเชียงรายใกล้กับหอนาฬิกาที่ออกแบบโดยอาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์มีเมนูปังเย็นที่กำลังได้รับความนิยมอย่างมากครับ ปังเย็นขอหวยราคา สี่สิบเก้า บาทขายได้ประมาณ สามร้อย ถ้วยต่อวัน โดยทางร้านนะครับจะสุ่มเลขเด็ดที่มีเลข สาม ตัวเขียนด้วยปากกาเขียนอาหารอยู่บนก้อนมัชเมลโล่เหมือนธูปตัวเลขที่ปักอยู่บนปังเย็น เรามาคุยกับคุณวีรชาติอัยรากาญจนศักดิ์ครับหรือว่าพี่นิววัย สามสิบหก ปีเจ้าของร้านกันเลยครับ พี่นิวได้ไอเดียปังเย็นขอหวยมาจากไหนครับ
ตอนเราเริ่มเปิดร้านนะครับ เราเปิดอยู่ริมถนน ด้วยความที่ลูกค้านั่งริมถนนก็จะมีแม่ค้ามาขายลอตเตอรี่เอ่อขายพวกขนมอาหารต่างๆ ขายลอตเตอรี่นะครับ เราประกอบกับช่วงนั้นกระแสแม่น้ำหนึ่งกำลังมาแรงมากเลย มีธูปของแม่แม่น้ำหนึ่งทำให้เราก็เอ๊ะเราก็คิดไอเดียให้มันประกอบกันนะครับ แล้วก็จึงทำ เกี่ยวกับปังเย็นของหวยขึ้นมา มันก็จะได้ไม่ซ้ำแบบใครด้วยนะครับ เดี๋ยวเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับ อ่า ก็จะมีธูปซึ่งจะมีเลข ซึ่งมันแรนดอมของแต่ละคนไปนะครับ
กระแสตอบรับจากลูกค้าเป็นยังไงบ้างครับพี่
ตอบรับดีมากลูกค้ามา แล้วก็บางบางคนซื้อซื้อปังเย็นเสร็จ แล้วก็ซื้อลอตเตอรี่ตามบางคน ถูกทักมาขอบคุณเราในเพจก็มีครับ
แล้วลูกค้าเป็นคนเลือกเลขเองหรือว่าทางร้านเป็นคนเลือกให้ครับ
เอ่อตัวเลขนี่จะเป็น สำหรับแรนดอมสุ่มครับ เพราะว่าเข้าทางกับการเสี่ยงโชคครับ คือไม่สามารถเลือกได้ แต่ละท่านก็จะได้ตัวเลขต่างๆกันไปนะครับ
มีลูกค้าถูกหวยจากการซื้อเลขตามปังเย็นขอหวยบ้างไหมครับ
เอ่อมีครับก็เมื่อสักหลายเดือนที่ผ่านมาก็มีลูกค้าทักมาขอบคุณในเพจนะครับ ว่า เฮ้ยเขาซื้อลอตเตอรี่จากอ่าปังเย็นเนี่ยถูกขอบคุณมากๆอะไรเงี้ยครับ
แล้วช่วงใกล้วันหวยออกแบบนี้ครับมีลูกค้าเพิ่มขึ้นเยอะไหมครับ
เพิ่มขึ้นครับ ถ้าว่าสังเกตวัน ใกล้ๆสิ้นเดือนเนี่ยลูกค้าจะเยอะเลยเราจะแล้วก็เมนูเนี้ยจะออกเยอะเป็นพิเศษนะครับ คือปั่นกันไม่ได้หยุดเลยถ้าว่าถ้าว่าตอนตอนใกล้หวยออกเนี่ยนะ
พรุ่งนี้วันหวยออกแล้วนะครับพี่นิวมีอะไรอยากฝากถึงคนที่ชอบเสี่ยงโชคไหมครับผม
สำหรับใครผ่านไปผ่านมาหรือ ยังไม่มีตัวเลขในใจนะครับ รวมถึงคุณกันนภัทรด้วยนะครับ ถ้าว่า ผ่านมาทางนี้เชิญแวะมาเสี่ยงดวงกับเราได้นะครับปังเย็นขอหวยนะครับ
ใครที่ไม่มีเลขเด็ดในใจนะครับก็สามารถไปหาเลขเด็ดได้ที่ร้านปังชาร้านน้ำชาเชียงรายนะครับตามที่อยู่ที่ขึ้นหน้าจอนี้เลยครับเรื่องรักเจ็บแล้วพอ แต่เรื่องหวยเราท้อไม่ได้นะจ๊ะ